และแล้วในคลิปนี้นะคะ ก็มาช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าไปเล่นอายาคาชิอยู่นะคะ <laughs> มาวันนี้ก็ ไม่ได้เล่นมาสองวันแล้วแหละนะคะ มาเรามาเข้ากันเลย รอนานจัง เมื่อคืนนี้หลับสบายมากๆ อ้อมกอดของคานอุ่นซะจนฉันแทบไม่อยากจะตื่น แต่เพราะฉันตื่นเช้าจนเคยชิน พอถึงเวลาแปดโมงก็เลยตื่นเองโดยอัตโนมัติ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะฉันตั้งใจเอาไว้แล้วว่า วันนี้ฉันจะทำอาหารปราณีตแบบ original ให้คานได้ลองกิน การได้ตื่นเช้าๆมาทำอาหารอร่อยๆให้คนที่ตัวเองรัก มันก็มีความสุขดีไปอีกแบบนะ ว่าแต่ทำอะไรให้คานกินดีนะ อืม เอาใจคานสักหน่อยก็แล้วกันเนาะ <laughs> ผัดไทยก็แล้วกัน คานชอบกินนี่นา อืม โอเค ได้เมนูละ งั้นเริ่มจากการเอาผักมาออกมาหั่นเตรียมไว้ก่อน ฉันเดินไปหยิบผักมาหั่น แต่เพิ่งหั่นไปได้นิดหน่อย จู่ๆก็มีใครสักคนมาสวมกอดฉันจากด้านหลัง ใครน่ะ คานเหรอ เอาแบบนี้ดีกว่า ใครน่ะ คานเหรอ ฉันอุทานพลางพลางกำมีดไว้แน่น ฉันถามออกไปเพราะไม่คิดว่าจะเป็นคนอื่น แต่พอพยายามหันไปมองว่าเป็นใคร เขาก็ล็อกตัวฉันไว้แน่นจนฉันไม่สามารถขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวไปไหนได้เลย รอให้กลับอยู่ตั้งนาน ฉันคิดถึงแทบแย่เลยนะรู้ไหม ร่างสูงด้านหลังก้มลงมากระซิบข้างหู ข้างหูนั้นทำให้ฉันสะดุ้งเฮือกสุดตัว มามามาร์ค นั่นนายเหรอ ดีใจจังในที่สุดก็ทายถูก ปล่อยฉันนะ ฉันมีแฟนแล้ว นายก็รู้ ฮ่าฮ่า เดี๋ยวนี้พูดจาห่างเหินจัง ไม่เห็นเหมือนเมื่อก่อนเลย เธอเองไม่ใช่เหรอที่เคยสารภาพรักกับฉันน่ะ น่าจะดีใจนะที่ได้อยู่ในอ้อมกอดฉันแบบนี้ อุ๊คำพูดของมาร์คทำให้เรื่องทุกอย่างที่ฉันเกือบลืมมันไปหมดแล้ว ย้อนกลับมาในหัวอีกครั้งเหมือนสายน้ำไหล ใช่ ฉันเคยตกหลุมรักเขาเมื่อปีก่อน อาจจะเพราะว่าเราสนิทกันมาก เขาเป็นเพื่อนผู้ชายคนเดียวของฉัน เวลามีปัญหาเขาจะคอยช่วยเหลือ คอยให้คำปรึกษา คอยดูแลทุกอย่าง ทำให้ฉันหวั่นไหวจนเผลอใจไปชั่วขณะและหลุดสารภาพรักออกไป แต่นอกจากวันนั้นฉันก็ถูกมาร์คปฏิเสธจนหน้าหงายแล้ว เขายังเปิดตัวผู้หญิงข้างกายของเขาให้ทุกคนรู้จักอีก ช่วงนั้นฉัน เฮิร์ตหนักมาก น้ำหนักลดไปตั้งหลายโล กว่าจะทำใจได้ก็หลายเดือนอยู่ แล้วจู่ๆมาทำแบบนี้มันไม่ใจร้ายไปหน่อยหรอ ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วมาร์ค ฉันไม่ได้รู้สึกแบบนั้นแล้ว ฉันไม่เชื่อหรอก เธอคบคนอื่นประชดฉันใช่ไหม คนอย่างเธอน่ะรักใครไม่เป็นหรอกนอกจากฉัน เมื่อก่อนอาจจะใช่นะ แต่ตอนนี้ฉันรักคนอื่นไปแล้วจริงๆ ฉันลืมความรู้สึกตอนที่ชอบนายไปหมดแล้ว อย่าทำแบบนี้อีก เกรงใจแฟนนายบ้างก็ดี ฉันเลิกกับยัยนั่นแล้ว ไม่ต้องห่วงหรอก เพราะหลังจากที่เธอหายตัวไป ฉันก็เพิ่งรู้หัวใจตัวเอง ว่าคนที่ฉันรักจริงๆก็คือเธอ ฉันไม่ได้โกหกนะมินจิ ตอนที่เธอไม่อยู่ ฉันทรมานมากจริงๆ ไม่งั้นคงไม่เลิกกับแฟนตัวเองเพื่อมารอเธออย่างลมๆแล้งๆหรอก นายเลิกกับแฟนนายเพราะฉันงั้นเหรอ ใช่ สภาพฉันตอนนั้นดูไม่ได้เอาซะเลย ฉันดื่มเหล้าทุกวันตามหาเธอทุกที่ ไม่สนใจแฟนตัวเองเลยสักนิด เหมือนคนไร้หัวใจไร้ความรู้สึกไม่เหลืออะไรแล้ว แฟนฉันก็เลยทนไม่ได้ เป็นฝ่ายบอกเลิกไปเอง ฉันก็เลยขอพี่สาวฉันย้ายมาอยู่รอเธอที่นี่ เผื่อสักวันเธอจะกลับมา แล้วเธอก็กลับมาหาฉันจริงๆ มินจิ เธอ ฉันดีใจมาก ดีใจมากเลย จริงๆนะ มาร์กกอดฉันแน่นขึ้น ทั้งน้ำเสียงและภาพภาษากายของเขา เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าเขาไม่ได้โกหกเขาพูดความจริง แต่ฉันจะทำไงดีในเมื่อตอนนี้ฉันมีคานอยู่แล้ว ทำไมมาร์คต้องทำให้ฉันลำบากใจขนาดนี้ด้วย อยากร้องไห้ซะเหลือเกิน นี่ดีกว่า เราต้องเอียงไปหาคานหน่อยนะ ฉันเชื่อนายนะ แต่มันสายเกินไปแล้ว มันสายเกินไปแล้วจริงๆ ฉันมีแฟนแล้ว และฉันก็รักเขามากด้วย ได้โปรดเถอะมินจิ ฉันยอมรับว่าตอนนั้นฉันมันย่อหยิ่งเกินไป ปากแข็ง และคิดว่าเธอเป็นของตาย ยังไงชีวิตเธอก็มีแค่ฉัน แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันคิดผิด ฉันเองที่โง่ โง่จนไม่รู้ว่าทำสิ่งที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิต กลับมาคบกับฉันเถอะนะ ให้ฉันคุกเข่าอ้อนวอนเธอก็ได้ เธอไม่ได้รักหมอนั่นจริงๆหรอก มัน มันเข้ามาในช่วงเวลาที่เธอไม่มีใคร เธอก็แค่อ่อนไหว และก็เผลอใจไปชั่ววูบน่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งเถอะนะ ทำให้ จะให้ฉันทำอะไรก็ยอม เฮ้ย อะไรวะ ร้อนร้อน จู่ๆมาร์คก็ปล่อยมือออกจากฉันแล้วก็โดดโลดเต้นเหมือน <laughs> ไปมาเหมือนผีเข้า พอได้รับอิสระฉันก็รีบหันหลังกลับไป แล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถือได้เห็นสภาพของมาร์คดูไม่จืด หัวหูฟูหัว หัวหูฟูฟ่อง เหมือนเพิ่งโดดลงจากมอเตอร์ไซค์ ถัดไปเขาก็มีร่างของคานยืนถือไดร์เป่าผมอยู่ใกล้ๆ สีหน้าไม่ค่อยพอใจนัก โทษทีนะ พอดีไม่รู้ว่ามันคืออะไร ก็เลยลองกดดูเล่นๆ ก็ไดร์เป่าผมไงวะ ไอ้โง่ ไม่รู้จักไดร์เป่าผมหรือไง เป็นถึงศาสตราจารย์ไม่ใช่เหรอ อ๋อเหรอ พอดีโลกฉันไม่มีสิ่งนี้น่ะ ถ้าจะเป่าผมก็แค่เข้าเครื่องอบตัว เดี๋ยวก็ทำให้แห้งได้เอง คานกระตุกยิ้มพลางเดินมาหาฉันแล้วยืนขวางไม่ให้มาร์คเข้ามาถึงตัวได้อีก แต่ถ้าจะมีใครสักคนที่ต้องโดนด่าว่าโง่ ก็น่าจะเป็นคนที่มาถือวิสาสะกอดแฟนคนอื่นอย่างเสียมารยาทแบบนี้มากกว่า อุ๊ย นานๆทีก็เห็นคานของขึ้นสักทีน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย มาร์คยังโชคดีที่เจอคาน ถ้าเป็นราล์ฟแล้วก็หมอนั่นต้องเอาไดร์เป่าผมขว้างใส่หน้าเขาแน่ๆ ใช่ <laughs> โคตรใช่ เฮ้อ นายนั่นแหละที่โง่ คงไม่รู้ตัวสินะว่าเป็นแค่คนคั่นเวลา ยัยนี่น่ะชอบฉันมาก่อน แต่เพราะฉันปฏิเสธก็เลยเป๋ไป นายเองก็เข้ามาในจังหวะที่มินจิไม่มีใครพอดี เธอก็แค่คว้านายไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวชั่วคราวเท่านั้น งั้นเหรอ เอานี่ดีกว่า นายไม่ต้องไปฟังเขาหรอกคาน ตอนนี้คนที่ฉันรักคือนายคนเดียวเท่านั้นนะ ในเมื่อนายปฏิเสธมินจิไปแล้ว ตอนนี้จะกลับมาเรียกร้องอะไร ไม่มีผู้หญิงที่ไหนชอบผู้ชายที่โลเลเปลี่ยนใจไปมาหรอกนะ ตอนนั้นฉันก็แค่ยังไม่รู้หัวใจตัวเองเฉยๆ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้ว ฉันจะไม่ยอมเสียมินจิไปให้ใครอีกเด็ดขาด ต้องขอโทษด้วยที่ฉันเองก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน และฉันก็มั่นใจมากว่ามินจิจะไม่มีวันกลับไปหานาย เพราะงั้นอย่ามาแตะต้องตัวมินจิอีก แล้วจะหาว่าฉันไม่เตือน ทำไมเหรอ ไอ้แว่นหน้าจืดอย่างนายจะทำอะไรใครได้ ถึงนายจะสูงกว่าฉัน แต่ฉันก็มั่นใจว่าต่อยนายล้มได้ในหมัดเดียวลองไหมล่ะ พอดีว่าฉันชอบใช้สมองมากกว่ากำลังน่ะนะ ไม่มีผู้หญิงที่ไหนชอบผู้ชายที่ดีและใช้กำลังแก้แก้ปัญหาหรอกจริงไหมมินจิ เอาเอาอีกแล้ว ต้องเอียงไปให้สุดเท่าที่จะเอียงไปได้ ฉันเห็นด้วยกับนายทุกอย่างเลย เพราะนายเป็นแฟนฉันนี่นา นอกจากใช้ในด้านการกีฬากับป้องกันตัวแล้ว คนเราก็ไม่ควรท้าตีท้าต่อยกับคนอื่นไปทั่วหรอก มีแต่เด็กๆเท่านั้นแหละที่ทำ นี่แกกล้าด่าฉันแบบนี้ได้ไงวะ มาร์คเริ่มของขึ้น เขาปรี่เข้ามาทำท่าจะคว้าคอเสื้อคาน แต่คานก็โยกหลบได้อย่างรวดเร็ว ทำเอามาร์คเสียหลักแทบหน้าจะทิ่มลงบนเคาน์เตอร์ครัว ฮ่า บอกแล้วว่าการต่อสู้น่ะ เรียนรู้ไว้แค่สำหรับป้องกันตัวก็พอ แกนี่มัน พอได้แล้วมาร์ค เลิกทำแบบนี้สักที เอานี้ดีกว่า ถ้านายรักฉันจริงๆ ก็ควรจะปล่อยฉันไปนะ ไม่อยากเห็นฉันมีความสุขหรือไง มาร์คถึงกับอึ้งไปเลย เขาเงียบเหมือนกับวิญญาณหลุดออกจากร่าง ทุกสิ่งทุกอย่างตกอยู่ในความสงบไม่มีใครพูดอะไรออกมาทั้งนั้น จนกระทั่ง โอเค ฉันเข้าใจแล้ว ขอให้เธอมีความสุขกับทางที่เธอเลือกก็แล้วกันนะมินจิ ลาก่อน ในที่สุดมาร์คก็ยอมล่าถอย เขามองฉันด้วยสายตาเจ็บปวด มือทั้งสองกำแน่นจนเส้นเส้นเลือดขึ้นก่อนจะยอมกลับหลังกลับหลังหันอ๋อแล้วเดินไปช้าๆ โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย พอมาร์คเดินหายไป เราสองจากสองคนแล้ว คานก็หันกลับมามองหน้าฉัน แล้วเอื้อมมือจับเนื้อตัวพลิกไปพลิกมา <laughs> อย่างกับปลาย่าง มันไม่ได้ทำร้ายอะไรเธอใช่ไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า เปล่าเปล่ามาร์คไม่มีวันทำร้ายฉันหรอก อืม งั้นก็ดีแล้ว นายโกรธเหรอ เธอคิดว่าฉันควรรู้สึกยังไงดีล่ะ นี่ นายไม่ต้องรู้สึกอะไรทั้งนั้น เพราะคนที่ฉันรักคือนายคนเดียวจริงๆ เธอยังรู้สึกอะไรกับหมอนั่นอยู่ไหม เอานี่ดีกว่า อ้าว คานไม่ชอบ งั้นสงสัยต้องเป็นอันที่สองแน่ๆ ไม่รู้สิ ไม่ได้รังเกียจ แต่ก็ไม่ได้รักแค่ผูกพันเพราะสนิทกันมากๆน่ะ หวังว่าเธอจะไม่โกหกนะ เธอจะไม่โกหกละ ฉันเคยโกหกนายที่ไหนกัน ไม่เชื่อก็มองตาฉันสิ ไหน ฉันน่ะ จับโกหกเก่งที่สุดเลยนะ พูดจบคานก็ก้มหน้ามาใกล้มาใกล้แล้วก็จ้องตาฉันเหมือนมองลึกเข้าไปข้างใน ฉันจ้องตาเขาตอบโต้เลยไม่ยอมหลบตาสักนิด เพราะอยากให้เขาเชื่อใจจริงๆ เราจ้องตากันอยู่สักพักอย่างไม่มีใครยอมใคร รู้สึกตัวเองอีกทีใบหน้าของเราก็เคลื่อนเข้ามาหากันอย่างช้าๆ แล้วริมฝีปากที่อ่อนนุ่มของคานก็ทาบทับลงมาบนริมฝีปากของฉันอย่างอ่อนโยน เฮ้ย เห็น เอาซะเห็นภาพเลย ทำไมมื้อเช้าของคานกลายเป็นปากฉันแทน ที่จะเป็นอาหารปลานี่แสนอร่อยไปได้ละเนี่ย ผิดแผนไปหมดเลย และในสำหรับคลิปนี้นะคะ มินจิก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ยังไงก็ช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง หนึ่งร้อย ซับด้วยนะคะ แล้วก็เรียกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ เนาะที่เขาชอบเล่นเกมแนวจีบหนุ่มเนาะมาดูและมารับชมมินจิด้วยนะคะ